สวัสดีค่ะ พวกเราชาวชุมนุมดาราศาสตร์ จะพาไปรู้จักและแนะนำชุมนุมดาราศาสตร์ โรงเรียน Nakraipittayasan School ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
นะครับนี่นะครับระบบสุริยะของเรานะครับดวงอาทิตย์ดาวเลยนะครับ นี่นะครับเป็นกลุ่มดาวนะครับจำลองแบบจำลองกลุ่มดาวนะครับ อันนี้ แบบจำลองดวงจันทร์ครับ
ชุมนุมดาราศาสตร์ของเรานะคะ ยังมีมุมความรู้ให้น้องๆได้มาศึกษากันตรงนี้นะคะ
พวกเราชุมนุมดาราศาสตร์ โรงเรียนนาไคร้พิทยาสรรพ์จะพาไปส่องกล้องสำรวจดวงดาวนะคะ ไปกันเลย
ชัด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  ชัดมากเลย
ชุมนุมดาราศาสตร์ โรงเรียน Nakraipittayasan School ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พศ 2564 โดยเราได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ค่ะ 1. จัดห้องชุมนุมดาราศาสตร์ เพื่อให้ความรู้เบื้องต้นด้านดาราศาสตร์ แก่สมาชิกและผู้สนใจ
2. เราได้จัดค่ายเด็กวิทย์พิชิตสตาร์โดยได้วิทยากรร่วมจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์พร้อมจัดกิจกรรมที่ให้ความรู้ด้านการดูดาววัตถุท้องฟ้า พร้อมทั้งมีการนอนพักแรมค้างคืน เพื่อใช้กล้องดูดาวอีกด้วยนะครับ
3. ชุมนุมเราได้จัดกิจกรรมเปิดบ้านนาไคร้ฝึกใช้กล้องดูดาวโดยกิจกรรมนี้ เราเปิดให้น้องๆโรงเรียนประถมมาเรียนรู้เรื่องดาว และฝึกใช้กล้องดูดาวง่ายๆ สนุกสนานกันค่ะ